ตัวอะไร
ผีเบ้าผีเบ้า
ตัวอะไร
ผีเบ้า ผีเบ้า
นั่งอย่างนี้เกะกะมากเลยอะ ดึงผ้าไม่ได้เลย
เจมว่า
ดึงผ้าไม่ได้อะ
ดึงดิดึงดิ
เจไปนั่งข้างๆแพตตี้
ไม่ใช่ ก็จริงๆอ่ะหมูจริงๆเออจริง
สเวตเตอร์คอกลมป้ายเขียว
ต้องขยับเข้ามา
มันใกล้
ๆมันใกล้ตัวมันใหญ่
เออมันใกล้
เฮ้ยสีนี้สวยมากเลย
เราก็เลยต้องขยับตัวเราออกมา
สวยอ่ะ อืม
You know
อืม ชอบสีนี้
มาเลย
มุกป้าขายปะ
ต้องขายทุกอย่างอะไรเงี้ยอ่ะ
เสียน้ำตาลนี้เลยนะ
ต้องขายทุกอย่างอ่ะอ่ะ มาแล้วมาแล้วของจริงอันเนี้ย เปิดถูกแล้ว
พี่เจน
หรือว่าเถิบให้เอาไหม
พี่เจนมานั่งข้างๆหนูนี่มา
คอกลม
เร็ว
ถูกต้อง
ๆมานั่งใกล้ๆหนูนี่
ไม่ถูกตั้งไก่ไม่ได้ตรงนี้
เห็นก็เกี่ยว
อุ้ยน่ารักจุน มีคนขอให้เปิดคอกลมมา 2-3 วันแล้วพอดีเพิ่งได้ของมาใหม่
แล้วตัวเองปัดทำไมก่อน หึ
ได้ของมาก็เลยเปิดให้เลย หมดแล้วนะมีอยู่10ลูกสุดท้ายค่ะ10ลูกสุดท้ายนะป้ายนี้นะเอียง คอกลมเหลือ10กระสอบสุดท้ายป้ายเขียวครับใครรับแจ้งมาเลย29ค่ะ29 50ขอใส่ไม้แขวนแป๊บหนึ่งนะทุกคน จะได้โชว์ให้ดูทีเดียว29ใครรับมาเลยนะตัวรีวิว50 10หน้าสวมหัว มีหมดเด้อ เป็นรวมชายหญิงนะ ทุกคนสเวตเตอร์รวมชายหญิงเลยจ้ะ เนี่ย สวัสดีทุกคนค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อะไร โอ้ กล้องเอียง โอเค มาค่ะ ตัวแรกนี่เลยนี่นะคอกลมป้ายนี้นะ ตัวแรกไนท์ค่ะสวยๆเลยซิปหน้านะ นี่ half zip ก็มีนะ ทำ half zip มันจะเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงอะทุกคน น้องยิ้ม ปักม้าทุกคน หูยปักม้าผู้ดีมากสีเทา29นะ 2,900นะใครรับมาเลย
สีแดงสดด้วย
ใครรับรีวิวไม่เสียค่าเดินทางเหมือนเดิม สีพื้นใช่ไหม เอาสีนี้อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา โอ้พี่งานปักสีแดงสวยมากใหม่นะเกรด A สภาพเขาจะค่อนข้างใหม่สีเขาจะค่อนข้างสดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาจะน้อยกว่าเกรด D นะ นี่งานเขาจะประมาณนี้เลยใครชอบใครรับจัดมาเลยค่ะไซส์รวมนะคะ S M L X L นะรวมนะคะ อุ้ยงานคอปกตัวนี้น่ารักมากเลยใครชอบน้องคอปกน่ารักมากเลยมา ใส่กันนี้ได้อยู่ น้องคอลเลกชันคอปกคอสองชั้น น่ารัก นี่ ใครรับแจ้งมานะได้ทุกตัวเลยค่ะอุ้ยน่ารักสีชมพู เนี่ยค่ะ ใส่ได้ทั้งปีนะมันเป็นสเวตเตอร์คอกลมแต่ว่าผ้าเขาจะไม่ได้แบบหนามากนะ เขาจะไม่ได้หนาแบบ มากมายก็จะใส่ได้ทั้งปีค่ะ มีสีพื้นมีสกรีนนะคะ สีพื้นก็น่ารักค่ะ ใครอยากได้สภาพใหม่ๆแนะนำเลยป้ายเขียวนะคะ แนะนำป้ายเขียวเลยนี่สีพื้นสวยๆ ผ้าแบบสดๆเลยค่ะ สีม่วงน่ารัก ใครรับแจ้งมานะ สวัสดีในต็อกนะคะ กระสอบ 2,900 ครับผม 2,900 ครับ อุ้ยน่ารักอันนี้สีเทาอย่างเงี้ยพี่สวยงานฟอนต์ นี่ เฮ้ยสวยอะ สีเทางานฟอนต์ ทรงสวยนะ ใครรับแจ้งมานะ กระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะคะ หรือจะสั่งเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ สีพื้นสวยค่ะ สีพื้นงานฟอนต์งานสกรีนนะคะ งานปักงานอะไรก็คือค้าๆกันไปนะมือสองนะคะ ลวดลายมีบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ งานปักค่ะตัวนี้ ใครขอคอกลมวันนี้เปิดให้แล้วนะ วันนี้เปิดให้แล้วนะสำหรับคอกลมนะจ๊ะ อุ้ยน่ารัก นี่ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยค่ะ half zip ค่ะ half zip บางคนอยากได้ half zip เยอะๆ half zip ล้วนอะไรเงี้ยไม่มี งานจะรวมมานะคะ นี่ half zip สีชมพูน่ารัก
อยากให้มันตายแหละ
นี่ half zip half zip ใครชอบความ
หรือว่าอยากให้มัน
half zip มา เนี่ยทุกคนต้องเอาไปรีดหน่อย จริงๆอันเนี้ยไม่ต้องซักก็ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ความแบบ ใหม่ๆหอมๆก็ซักเพิ่มได้นะคะ โอ้ มีน้องปาตามาด้วยนะ กระสอบนี้มีน้องปาตานะ น้องปาตาก็มาค่ะ
อืมอยู่นี่เลย
ใครรับมาเลยได้ทุกตัวนะ
นะคะ
half zip เยอะอยู่ เพราะว่าบางคนชอบอยากได้ half zip เยอะๆ ใครรับตัวรีวิวแจ้งเลยนะ คอกลมไม่ค่อยได้เปิดบ่อยๆนะทุกคน เพราะว่าของมีไม่เยอะ ของเขาน้อยอ่ะ
สีชมพู สีแดง อยากมากเลย เมย์
ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยอ่ะ
ไปทำน้อง มันท้องแล้วน่ะ
ไปต่ำ
เลยแกล้งกับข้าแต่
ผ้าดีนะพี่ป้ายเนี้ยผ้าสะอาดเลยนะ
สี
ผ้าไม่หนามากด้วย
นี่มันอยู่ตู้กว้าง
แบบใส่ได้ทั้งปีเลย
สีม่วงนี้สวย
มีเกรดดีด้วยนะ ถ้าเกรด D จะอยู่ที่1,900นะ แต่ตัวเนี้ยเป็น A นะ ผ้าจะสะอาดกว่า B นะ อันนี้จะอยู่ที่2,900นะ
อืม
น่ารัก half zip อุ้ย half zip เยอะอยู่นะ
อืม
ใครชอบ half zip เอาเลย น่ารักเลย เออมัดย้อม
บริษัทสวย
โอ้
อืม แต่ไม่เดินทางไปไหน สุดยอดเลย
ใช่ สีสดผ้าสะอาดเนี่ยป้ายห้อย น่ารักเลย
สีมันสดดี
ใครชอบใหม่ๆเอาเลย ใส่ได้ทั้งปีค่ะ สีชมพูน่ารัก นี่ฟอนต์เทา สวยพี่ทรงสวยเห็นปะ ฟอนต์เทา คอสองชั้น Black Pink ค่ะดำชมพู Black Pink
อืม เนี่ยสีม่วงนี้ก็ดีมากเลย น่ารักนะ
สบายชิลๆเลย ป้ายนี้ นี่งานฟอนต์ไง เนาะสวยอะ งานสีพื้นก็ได้ตลอด <coughs> สีพื้นก็จะแต่งตัวง่ายนิดนึง จัดไป โอ้โห ด้านบนนี่เป็นแบรนด์นะ แบรนด์หมดเลยเนี่ย ใครรับมาเลยได้ทุกตัวค่ะ
สีแดงตัวนี้สวยมากเลย
2,900 บาทนะคะ ใครชอบสเวตเตอร์คอกลมงานสวยๆแบบนี้แคปหน้าจอได้เลยค่ะ